หน่อย
เก็บบัตรเอ้ยเก็บบัตรให้สีเยอะบัตร อ่ะคิดมาเลยไอ้สิงห์มาเดี๋ยวพี่ออกไป
โชว์ดากหน่อย
ดึงเกงด้วย
โอ้ยตัวใหญ่เว้ย หาลูกแล้ว
เดี๋ยวถังอ่ะ
ปลา
มันต้องต้มน้ำเยอะป่ะ
ลอยถ่ายไว้
เว้ย
จะได้ปลาลอย ต้มน้ำเยอะไหม
มีใบใหญ่แล้วล่ะ
ไม่ ขนาดนี้จะได้เปลี่ยนลูก
ได้
ไปนะ ไม่ต้องช่วยเสียค่าเสียค่า
ไม่ผมไม่รู้กัน ผมไม่ใส่นี่เลย
เปลี่ยน
ไม้ผมเนี่ยยังไม่ขึ้นเลย
เฮ้ยจะขอ
ได้ ขอบ้างก็ แล้วสิ
ถามจิ้มไหมเนี่ย
ว่าชีวิต หน้าปั๊บก้มหน้า เจรจากันเท่าไหร่ดีวะ
แล้วถ้าสมมติเมื่อกี้เขาวัดอะ แล้วโป๊ะเมื่อกี้
ทำด้วยเปา กำลังผูกเลยเอาไก่เปา โบนัสออกเลย โอ้ยตัวใหญ่ด้วยตัวเนี้ย ใหญ่ใหญ่ โลอ่ะ พ่อใหญ่
เรียนอยู่ที่ไหนเขาเนี่ย
กลางๆก็ได้พี่
เฮ้ยไปเก็บขึ้นยังอ่ะ มาแล้วมาแล้ว ใหญ่ใหญ่ใหญ่ ปากเขาให้โอ้ย ใหญ่ใหญ่ห้าแล้วมี
ใหญ่สุดเลย
ใหญ่เกิน
อย่าด่าดิ
ไม่เลยนะ
เอาเลย
เดี๋ยวว่าคันจะปลดแล้วเดี๋ยว คันเกาะสายเกาะอีก ยังไงนะ หมายเกาะไหม
ระวังนะระวังฟันนะใจเย็นกันนะ
ตอนนู้นน่ะเดี๋ยวยาวหน่อยนึง ยกตู้นึงเดี๋ยว
ตามจิ้มเนี่ย
สี่นะครับ กิโลบาง
4 โล
4 โลต้องมีนะครับ
เอาตัวมึงจะเอาตัวใหญ่เหรอ
ยกเลย
ไม่รู้